นางเกศทิพย์สุภาวานิชผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตมากขึ้นเป็นลำดับ กระทรวงศึกษาธิการโดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีความห่วงใยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนผู้ปกครองและพี่น้องประชาชน โดยได้สั่งการให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการหรือ ศบค สธ ประสานผนึกกำลังทุกหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการร่วมมือให้ความช่วยเหลือทำให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาเป็นที่พึ่งของประชาชน โดยอนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนในสังกัดที่ยังไม่ใช้จัดการเรียนการสอนเป็นโรงพยาบาลสนามเป็นโรงพยาบาลสนามสำรองโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวสถานที่พักคอยสถานที่แวะเข้าห้องน้ำและหน่วยคัดกรองเพื่อให้ได้รับการดูแลเบื้องต้นและรอการจัดหาเตียงเข้ารักษาในโรงพยาบาลหลักในพื้นที่ ซึ่งสามารถช่วยคัดแยกผู้ติดเชื้อลดอัตราการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะภายใต้ความเห็นชอบของชุมชนและโรงเรียน สำหรับความคืบหน้าในการช่วยเหลือประชาชนและสังคมของหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการมีดังนี้นะคะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.มีการอนุญาตใช้อาคารสถานที่ในสถานศึกษาเพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวหรือสถานที่พักคอยในชุมชนรวมไปถึงหน่วยบริการด้านสาธารณสุขรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ โรงเรียนสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบแปด เตียงค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.มีสถานศึกษาในสังกัดที่ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวหรือสถานที่พักคอยรวมถึงหน่วยบริการด้านสาธารณสุขรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด แห่ง สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.มีสถานศึกษาในสังกัดที่ใช้พื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวหรือสถานที่พักคอยรวมถึงหน่วยบริการด้านสาธารณสุขรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด แห่ง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.มีสถานศึกษาที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามหรือศูนย์พักคอยในชุมชนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด แห่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง แปดร้อยหกสิบเอ็ด เตียงค่ะ สำหรับหน่วยงานส่วนกลางนะคะได้มีการจัดเตรียมหอพักสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือหอพักสกสค ซึ่งตั้งอยู่ภายในกระทรวงศึกษาธิการเตรียมพร้อมเป็นสถานที่ในการดูแลช่วยเหลือกักตัวและดูอาการของบุคลากรครอบครัวกระทรวงศึกษาธิการที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจะเป็นสถานที่นำร่องด้านศูนย์พักคอยในชุมชนของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจากการสำรวจเบื้องต้นด้านศักยภาพนะคะพบว่าจำนวนห้องจำนวนเตียงระบบระบายอากาศมีความพร้อมพอสมควร ซึ่งจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยค่ะเพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ก่อนเปิดให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ